ก็ เนื่องจากว่ามีคุณพ่อเป็นหมออ่าแล้วก็คุ้นเคยกับโรงพยาบาลแต่เด็ก ก็เลยแบบ มีเป็นไอดอลตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยอยากเป็นหมอ
จริงๆก็ว่ามันท้าทายนะ เหมือนเวลารักษาคนไข้รักษาแต่ละกรณีมันก็ได้ฝึกคิด แล้วก็เหมือนเป็นโจทย์ครับ ก็ท้าทายก็สนุกดี ก็เลยมาเป็นหมอเนี่ยครับ
คุณแม่อยากให้เป็นหมอค่ะ จริงๆอยากเป็นนักวิจัยมากกว่า
ก็ก็เหมือนกันครับรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ท้าทายแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนจริงๆเหมือนในทุกวันที่เราทำงานเราได้ช่วยเหลือคน
ก็ผมว่าหมอในฝันเลยจริงๆก็คือคนไข้ต้องเข้าถึงง่ายนะอ่าพูดคุยเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายเข้าใจคนไข้และฟังคนไข้ครับแล้วก็มีความจริงใจอ่าตั้งใจช่วยเหลือคนไข้เต็มที่
reference การ์ตูนละกันนะ ด็อกเตอร์เค <laughs> ถ้ารุ่นรุ่นเดียวกันน่าจะเคยอ่าน ก็ก็สนุกดีครับ จริงๆก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราครับ ในชีวิตจริงมันคงคงไม่มีใครทำได้แบบนั้นหรอก แต่ว่าเราก็เดินตามรอยเขา
ไอดอลเลยจริงๆที่อยากทำก็คือตั้งแต่มาเป็นหมอ อยากเป็นหมอที่สามารถ ช่วยคนไข้ทุกคนที่ก้าวเข้ามาหาเราได้เยอะที่สุด อย่างน้อยก็คือสามารถบอกเขาได้อย่างจริงใจและชัดเจนว่าเป็นอะไรและรักษายังไง คือจริงๆอ่ะงานของฟื้นฟูนี่มันกว้างมาก ตั้งแต่แบบ เราดูแลนะคนไข้หลังผ่าตัด คนไข้ที่มีอาการปวดเรื้อรัง คนไข้อ่อนแรงนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการออกกำลังกาย การบาดเจ็บของนักกีฬานะเด็กพิการ แขนขาขาด ทุกอย่างเป็นงานของเราหมดเลย มันเป็นสาขาที่แบบค่อนข้างมีเสน่ห์ คือทุกคนอะรักษาโรคให้หาย แต่เราอะรักษาคุณภาพชีวิตให้กลับไปใช้งานได้ใกล้เคียงกับชีวิตที่เราต้องการให้มากที่สุด
คือจริงเสน่ห์ของมันคือมันอ่าเป็นมีเรื่องของการผ่าตัดเนาะซึ่งการผ่าตัดมันมีหลายวิธีทั้งผ่าตัดเปิดผ่าส่องกล้องอะไรมันมีความหลากหลายในแง่ของการหัตถการ แล้วก็มีการตรวจ โอ พี ดี ด้วย ก็สนุกดีครับ
อ๋อของผมเป็นหมอทางเดินอาหารและตับ จริงๆผมว่ามันเป็นโรคที่ทุกคนต้องเจอนะครับ แล้วก็รอบตัวเราเจอหมด อย่างน้อยกินอาหารท้องอืดแน่นท้องกินอิ่ม อิ่มเกินไปถ่ายไม่ออกอะไรอย่างนี้ คือไม่ว่าจะโรคที่แม้กระทั่งรบกวนเราเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าหมอก็สามารถทำให้มันหายได้ แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตประจำวัน
ก็เป็นหมอระบบทางด้านสมองและระบบประสาทแล้วก็การนอนหลับด้วยเสน่ห์ผมคิดว่าไม่รู้ถ้าในมุมคุณหมอละกันทั่วไปก็จะมองว่ามันซับซ้อนยุ่งยากแต่ผมว่ามันก็เป็นเป็นเป็นศาสตร์ที่มันมีแนวคิดอ่าการวิเคราะห์แล้วก็หาคำตอบให้คนไข้ได้ในหลายๆครั้งพอหาคำตอบได้มันก็รู้สึกว่าคนไข้เขาเขาได้คำตอบเขารู้แล้วว่าเขาเป็นอะไร มีแนวทางการรักษายังไงนะครับส่วนเรื่องการนอนหลับเนี่ยก็เป็นเป็นปัจจัยที่ทุกคนหลายๆคนก็น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็หลายๆที่เนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่ดูใต้พรมด้วยหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการนอนมากนักนะครับก็รู้สึกว่าการการทำให้เราให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงหรือรับรู้รับทราบถึงปัญหาการนอนเนี่ย มันก็สามารถทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อ่าซึ่งมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งของของการมีชีวิตที่มันมีสุขภาพดีแล้วก็มีความสุข
จริงๆแล้วอย่างถ้าเกิดทางเดินอาหารและตับเนี่ยคืออย่างในคนไข้ที่ตับวายตับหยุดทำงานไปเนี่ยจริงๆก็เรียกเรียกได้ว่าแทบจะมีโอกาสรอดชีวิตน้อยมากนะครับแต่หน้าที่ของเราเนี่ยการดูแลที่สูงที่สุดก็คือคนไข้ได้อยู่รอดปลอดภัยจนกระทั่งได้รับการปลูกถ่ายเปลี่ยนตับ ซึ่งพออันนี้เราสามารถดูแลคนไข้จากตั้งแต่ห้อง ไอ ซี ยู จนกระทั่งสามารถเปลี่ยนตับได้ทำให้คนไข้กลับมาเป็นเหมือนปกติเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยมีชีวิตได้ตามปกติเลยอันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่สุดแล้วครับ
จริงๆมันมีหลายเคสแหละ แต่ว่าโรคปวดเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบบางทีทุกคนคิดว่ามัน มันง่าย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะคะก็จะมีเคสหนึ่งที่ หมอรักษาตั้งแต่ตอนเข้ามาทำงานที่นี่ใหม่ๆ ตอนแรกก็คือปวดจนต้อง admit ขยับตัวไม่ได้ปวดหัวปวดหลังปวดขาปวดทุกอย่างเลย หาทุกอย่างละ เรารักษาจนตอนเนี้ยคนไข้ มาโรงพยาบาลเพื่อทักทายหมอเท่านั้น ไม่มีอาการปวดแล้วกลับไปใช้ชีวิตทำงานได้ปกติออกกำลังกายไปเที่ยวกับลูกทำได้ทุกอย่าง เป็นหนึ่งในเคสที่ภูมิใจที่สุด แล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคนไข้เลย
ของผมเนี่ยก็เป็นเคสอ่าจริงๆก็มีหลายเคสแต่ว่าเคสจะเป็นเคสทั่วไปที่เข้าถึงง่ายๆละกันที่จะเล่าก็ เป็นเคสคนไข้สมองขาดเลือดนะครับที่มาด้วยอาการอ่อนแรงนะครับเขาก็อ่อนแรงเยอะมากแหละขยับแขนขาไม่ได้เลยนะก็มาโรงพยาบาลได้เร็วได้ยาละลายลิ่มเลือดไปนะครับอาการก็ฟื้นตัวดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในแง่ที่ว่ามาเร็วด้วยได้ยาด้วยแล้วก็เป็นคนไข้ที่ดีมากอายุถึงแม้จะเยอะแต่ว่าคนไข้เขาเข้าใจตัวโรคเขากินยาสม่ำเสมอร่วมกับการทำกายภาพฟื้นฟูที่หมอปัดเขาเป็น อ่าเป็นคุณหมอทางด้านนี้อยู่แล้วหลายๆสหสาขาร่วมมือกันดูแลครับตั้งแต่จากที่เขาเดินไม่ได้เลยแบบแทบจะทรงตัวเองไม่ได้คือตอนหลังๆเนี่ยอาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนแบบปีนึงเนี่ยก็คือแทบจะเดินได้ด้วยตัวเองและใช้แค่ไม้เท้าอย่างเดียวอ่ะอาจจะไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาแบบอ่ามีความสุขและอ่าทุกอย่างสามารถควบคุมได้ไม่มีอาการกลับเป็นซ้ำจนถึงปัจจุบันเนี้ยทุกอย่างก็ก็ดีก็มาติดตามสม่ำเสมอรักษาสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับก็เป็นเป็นเคสที่เราเราเห็นว่าอ่ะสิ่งที่เราทำเนี่ยทำประโยชน์ให้คนไข้ได้ด้วยแล้วก็หมอสาขาอื่นร่วมกันดูแลอีกแล้วก็ตัวคนไข้ด้วย ก็เป็นคนที่ดีมีวิสัยทัศน์ดีมีความคิดที่จะฟื้นฟูร่วมมือกันการทำอย่างต่อเนื่องไม่ได้แบบหมดความหวังอะไรก็เป็นเคสที่ประทับใจมาก
ก็ประทับใจหลายเคสครับ แต่ว่าเอาเป็นเรื่องทั่วๆไปแล้วกัน คือของผมมันเกี่ยวกับการปัสสาวะนะคือถ้าเราปัสสาวะไม่ออกมันทรมานมาก ถ้าเราทำให้คนเขากลับมาปัสสาวะได้เนี่ยอย่างคนไข้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีมากๆ ให้กลับมาฉี่ได้ปกติ จากที่เดิมใส่สาย เขาก็รู้สึก happy ผมก็รู้สึก happy เหมือนกัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะประทับใจทุกเคสในเคสแบบนั้น
นับ
นับ
นับหนึ่ง
นับ
หนึ่ง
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 จน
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 จนถึง
ถึงใจ
ถึงใจ
ถึงใจ